สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ Stop Bullying หยุดเหยียดไม่เกลียดกันครับ รายการที่จะพูดถึงเรื่องของการบูลลี่กันบนโลกออนไลน์นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆในทุกวันนี้ การประทุษวาจาการใส่ร้ายป้ายสี การว่ากล่าวกันนะครับ ในทางโซเชียล วันนี้เองครับส่งผลกระทบถึงสังคมประเทศชาตินะครับ แล้วก็หน่วยเล็กๆของเราคือหัวใจของเรานี่แหละ ไม่ใช่แค่คนที่นะฮะเรียกว่าอยู่ในเรื่องราวนั้น แต่คนที่ได้อ่านเนี่ยหลายครั้งเนี่ยกระทบจิตใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาในสังคมนะครับ กลายเป็นเทรนด์ที่ทุกคนต้องเข้าไปอ่านไปรับรู้นะหลายครั้งเนี่ยข้อมูลเนี่ยมันไม่เป็นความจริงทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ก่อให้เกิดความวุ่นวายในสังคม เพราะฉะนั้นครับวันนี้ Stop Bullying หยุดเหยียดไม่เกลียดกันนะครับ เราจะกลับมามองประเด็นนี้เป็นหลักครับ มาช่วยกันทำให้ทุกอย่างมันขาวขึ้นสะอาดขึ้นนะครับ และกลายเป็นสังคมโซเชียลที่น่าอยู่น่าเข้าไปหาข้อมูลนะครับ และแน่นอนที่สุดครับ เราจะตอบคำถามได้ต้องมีผู้เชี่ยวชาญครับ และผู้เชี่ยวชาญที่คุณไว้ใจแล้วก็ผมเนี่ยนะครับเชื่อมากๆว่าจะหาคำตอบที่ดีให้คุณได้แน่นอนนะครับ ท่านแรกนะครับท่านเป็นโฆษกกรมสุขภาพจิตนะฮะเป็นจิตแพทย์ที่น่ารักประจำรายการของเรานั่นเองนะครับนายแพทย์อภิชาติจริยาวิลาสพี่หมอท็อปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีกหนึ่งท่านครับ ตอบตรงตอบชัดเออบางทีก็อาจจะไม่ตรงนะครับ เพราะว่าแคร์ถึงจิตใจคนฟังนะครับผมนะแต่ว่าตอบรู้เรื่องแน่นอนนะครับทนายเกิดผลแก้วเก
สวัสดีครับ
สวัสดี
ิด
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ
อ่าต้องพูดนะบางทีนะ
ครับ
รู้แหละว่ายังไง แต่ดูหน้าเขาแล้วตอบอ้อมๆหน่อย
ครับ
อืม
นะวันนี้วันนี้เรื่องของ Stop Bullying หยุดเหยียดไม่เกลียดกันเนี่ยนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมอ่านข่าวหลายข่าว
อืม
แล้วเห็นประเด็นประเด็นหนึ่งที่อยากเตือนทุกคน ไม่ใช่แค่หมู่วัยรุ่นนะฮะแต่ว่าทุกคนที่มีมือถือแล้วใช้โซเชียลอยู่
อ่า
นะครับหลายครั้งนะครับที่ผมอ่านแล้วสงสารเลย คือเป็นเรื่องราวที่เคยแสดงความเห็นไว้ในอดีตบนโลกโซเชียลนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมเศรษฐกิจรวมถึงเรื่องของการเมืองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะหลายครั้งที่คุยกันนะฮะ ในวงกินกาแฟวงอะไรก็ดีสิ่งที่เขาบอกว่าห้ามพูดก็คือเรื่องการเมืองใช่ไหม
อ่า
ครับ
ศาสนาใช่ไหมฮะอะไรประมาณนี้แต่ว่าหลายคนไปไว้ใจบนโลกโซเชียลครับ
ใช่ครับ
อืม
บอกว่านี่คือพื้นที่ฉันฉันจะแสดงความคิดเห็น แล้วก็ วันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นใครก็ไม่รู้สักคนหนึ่ง แต่ว่าผ่านมาห้าปีให้หลัง คนนี้กลายเป็นคนมีชื่อเสียงครับกลายเป็นคนที่ทุกคนรู้จักกลายเป็นเน็ตไอดอลบ้างนู่นนี่นั่นโน่นบ้างแล้วสุดท้ายเนี่ยไอ้ข้อมูลที่เราเคยแชร์ไอ้เรื่องราวที่เคยแสดงความคิดเห็นไอ้สิ่งที่ฉันมั่นใจแล้วบอกว่านี่คือพื้นที่ของฉันฉันคนรุ่นใหม่ฉันพูดอะไรก็ได้นะครับมันกลับมาทำร้ายครับนะฮะมันกลับมาถูกใช้เป็นสิ่งที่ถูกเอามาบูลลี่ทำร้ายจิตใจเราในวันหลังนะครับเรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่เกิดขึ้นเฉพาะเรื่องบนสังคมของเราจริงๆแล้วเนี่ย คุยกับพี่หมอท็อปเคยมีประเด็นคล้ายๆแบบนี้นะฮะแต่ว่าเกิดที่เมืองนอกด้วย
อ่าโอ้จริงๆมีทั้งเมืองนอกและเมืองไทยนะครับจริงๆต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้บางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องรอจนเป็นคนดังก่อนเอาเป็นแค่คนปกติก่อน
ครับ
อันนี้ก็โดนแล้วปัจจุบันนะซึ่งจริงๆอ่ะบางคนบอกโอ้ยผมยังเด็กเองอีกไกลมันคงไม่เกิดหรอกอีกสิบปีไม่หรอกเรื่องนี้มันเกิดตั้งแต่เราอยู่มปลายละหรือจะเข้ามหาลัยที่มันเริ่มมาละในสิ่งที่เราเคยทำเอาไว้
ครับ
อย่างเช่นง่ายๆเลยเนี่ยเป็นเคสที่เกิดหลายกรณีมากทั่วโลกโดยคนไทยก็มีโดนก็คือเวลาเขาไปสมัครเรียนมหาวิทยาลัยอันนี้เป็นหลายๆคนคิดว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับเราปรากฏว่ามหาลัยดังเนี่ยโอ้โหรอบแรกเนี่ยเขาจะรับละ
ความสามารถเราได้ความรู้เรามีเราสามารถผ่านเกณฑ์เขานู่นนี่นั่นโน่นได้
ใช่ ใช่ พอถึงจะสัมภาษณ์อะไรปุ๊บไม่ผ่านเหตุผลของการไม่ผ่านเขาชี้แจงเลยว่าเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนคุณเคยแสดงความคิดเห็นในเชิงที่มันเป็นความรุนแรงอ่าไม่ว่ากับใครหรืออาจจะบอกว่าเป็นความรุนแรงที่มันมันสุดโต่งมันจะเกิดเป็นภัยคุกคามคนอื่นได้เนี่ยเป็นสาเหตุที่เขาไม่รับในการเข้ามหาวิทยาลัยคือกลายเป็นว่าแทนที่โอ้โหเข้าไปมหาลัยดังของอเมริกาเลยนะจบอดหมดสิทธิ์ไปหนึ่งเรื่องแล้วอันเนี้ยเราขนาดเขาพิมพ์ภาษาไทยอย่างเงี้ยเขาเดี๋ยวนี้ก็ Google Translate ฝรั่งก็อ่านรู้เรื่องแล้วอ่ะ
แสดงว่าเจ้าของเรื่องเนี่ยเจ้าของเคสเนี่ยเป็นคนไทยแต่ว่าไปสมัครเรียนมหาวิทยาลัยดังของสหรัฐอเมริกา
ใช่ อ่า
ปรากฏว่าที่มหาวิทยาลัยนั้นไม่ให้ผ่านเนื่องจากสิ่งที่เราเคยแชร์ในบ้านเราเนี่ยพิมพ์ภาษาไทยเนี่ยเป็นข้อมูลติดตัวเรา
ใช่ ใช่
ว่าคุณมีความคิดแบบนั้นคุณมีความรู้สึกแบบนั้น
ใช่ซึ่งน้องบอกหมอเลยบอกว่าหมอคุณหมอถ้ามีโอกาสเนี่ยได้บอกใครนะเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังหน่อยอย่าให้ใครเกิดปัญหาแบบเขาอะเพราะว่าอันเนี้ยมันมันกลายเป็นเสียโอกาสไปมาก
อืม
แล้วนอกจากเนี้ยมันก็ยิ่งถ้าเราเป็นคนดังขึ้นมาเราเป็นคนดังเมื่อไหร่ก็ไม่รู้หรอกอย่าอย่าอย่าดูถูกตัวเองว่าเราไม่มีความสามารถวันหนึ่งเราอาจจะเป็นคนดังก็ได้อาจจะหนักกว่านี้นะครับ
ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะอย่ามองข้ามเรื่องเหล่านี้และ Stop Bullying ก็ขอยืนยันนะครับว่าอยากให้ทุกคนปกป้องตัวเองนะครับแม้ว่าเป็นพื้นที่ของเราที่เรารู้สึกแบบนั้นแต่ว่าวันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นที่เคยเคยเขียนเคยพูดเคยแสดงออกเดี๋ยวนี้มีอัดคงอัดคลิปเนาะทุกอย่างเนี่ยมันจะย้อนกลับมาหาเราได้ในอนาคต
ผมอยากเสริมนิดนึงนะครับ เมื่อกี้คุณหมอพูดถึงเรื่องการไปเรียนต่อเมืองนอก
ครับ อืม
บ้านเรานี่มีปัญหาเหมือนกันนะครับ ก็บูลลี่กันนี่แหละครับ จนตกงาน
อืม
เห็นไหมครับ ถ่ายรูปแล้วก็ประจานหรือด่ากัน แล้วในที่สุดมีการร้องเรียนไปที่ต้นสังกัดหรือบริษัทของตัวเอง
อืม
ก็เขาเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชย
อืม
เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เป็นข่าวนะครับเมื่อประมาณปีที่แล้วปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย
อืม
อันนี้บูลลี่คนอื่น
อืม
ถูกนายจ้างเลิกจ้าง เป็นคำพิพากษาศาลฎีกาตัดสินมาเมื่อไม่นานเนี่ยครับ ก็คือไปบูลลี่คนอื่นว่า แย่งที่จอดรถ
อ่า
แค่แย่งที่จอดรถนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ไปไปแชทในอินเทอร์เน็ตในเฟซบุ๊ก
อืม
ประจานเขาถ่ายรูปลงประจานเขาแล้วเขาก็ร้องเรียนมาที่
อืม
บริษัท นายจ้างพิจารณาเห็นว่าเป็นการกระทำที่มันฝ่าฝืนต่อกฎหมายข้อบังคับรวมทั้งศีลธรรมไปด่าเขาเสียหายเลยนะครับ
อืม
สุดท้ายนายจ้างเขาก็
แค่แย่งที่จอดรถ
ใช่ครับสุดท้ายนายจ้างเขาก็เลิกจ้าง
อืม อืม
อืม
เลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชย
อืม
ลูกจ้างรายนี้ซึ่งไปบูลลี่คนอื่นเนี่ยว่าแย่งที่จอดรถตัวเองเนี่ยด่าด่าแบบเสียหายนะ
อืม
เสร็จแล้วก็ไปฟ้องศาลแรงงานเพิกถอนคำสั่งนายจ้างที่เลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยไปเรียกเงินค่าชดเชยคดีนี้ไปสู่ศาลอุทธรณ์ซึ่งศาลเป็นศาลชำนาญพิเศษศาลอุทธรณ์
อืมอืม อืม
คดีแรงงานนะครับพิพากษาว่าการที่ลูกจ้างไปนินทาไปว่าคนอื่นลักษณะหมิ่นประมาทคนอื่น เป็นการบูลลี่คนอื่นนะนายจ้างมีสิทธิ์เลิกจ้างได้เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่ขัดต่อกฎหมาย
อ่
อืม
และขัดต่อข้อบังคับของนายจ้าง
า
ของนายจ้างด้วย
นายจ้างเลิกจ้างได้โดยไม่จ่ายค่าชดเชยแม้แต่บาทเดียว
โอ้
นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและศาลอุทธรณ์เพิ่งพิพากษาเมื่อไม่นานนี้เองครับ
เนี่ย อืมเป็นเพราะอะไรฮะเป็นเพราะว่าเดี๋ยวนี้บริษัทเองเนี่ยก็กลัวเรื่องของโซเชียลเวลาก็พูดถึงเช่นเกิดผลอ่ะเกิดผลสังกัดไหนอ่าเกิดผลสังกัด
เขาก็รักษาภาพพจน์ของเขาเหมือนกัน ครับ
New สิบแปด
ครับ
กระเทือนไปถึง New สิบแปดด้วยนะว่าดูแลลูกจ้างยังไงนะฮะ
ใช่ครับ ออกข่าวบ่อยๆนะครับที่ที่ไป เธอชื่ออะไรประจานกันด่ากันแล้วก็ลง
เออ
เฟซบุ๊ก เห็นไหมครับ
อืม
อันนั้นยังไม่ถึงศาลนะครับอันเนี้ยศาลตัดสินมาแล้วนะครับว่าไปบูลลี่คนอื่นแบบเนี้ย
อืม อ่า
ก็นายจ้างเลิกจ้างได้นะครับ
อ่า
อ่าเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นนะฮะระวังให้ดีนะครับส่วนช่วงหน้าครับนะฮะต้องมาช่วยเขาหาทางออกนะครับเคสนี้เป็นอีกเคสหนึ่งที่เรื่องราวเนี่ยจะเหมือนกับที่เราเคยเห็นในข่าวด้วยนะฮะเช่น ไว้ใจคนนี้คุยกันแล้วอุ้ยรู้สึกถูกคอจังเลยอ้าวยิ่งเห็นรูปเขาใน เฟซบุ๊ก แล้วรู้สึกใจอย่างเลยจีบกันไปจีบกันมานะฮะสุดท้ายลงเอยด้วยอะไรฮะ การข่มขู่ฮะ
อืม
นะฮะสุดท้ายลงเอยด้วยอะไรฮะ เสียทรัพย์ครับนะนะฮะแต่ว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกันเต็มๆดีกว่านะครับใน Stop Bullying หยุดเหยียดไม่เกลียดกันครับ กลับมาใน Stop Bullying หยุดเหยียดไม่เกลียดกันครับนะฮะแน่นอนครับผมแจ็คไรเดอร์ยังอยู่กับพี่หมอท็อปนะครับแล้วก็ทนายเกิดผลนะครับเรื่องราวที่คุยตั้งแต่ต้นรายการน่าสนใจมากครับเหมือนกับเคสนี้ค่อนข้าง mass นะฮะเพราะเราเคยเห็นในข่าวว่ามีคนเคยถูก
ครับ
สิ่งเหล่านี้เช่นเดียวกันแต่ก็ไม่น่าเชื่อนะเพราะว่ามันก็มีอีกเรื่อยๆเดี๋ยวมันผุดมาเคสนี้เดี๋ยวมันผุดมาเคสนี้นะครับเรื่องของถูกใจชอบคออยากจะจีบอยากจะรู้จักเขาให้มากกว่านั้นแต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วลงเอยด้วยการถูกขู่นะฮะลงเอยด้วยการเสียทรัพย์นะครับแล้วก็กลายเป็นแบบว่าเฮ้ยนี่แหละความไว้ใจบนโลกโซเชียลมันเหมือนไม่มีอยู่จริงได้จริงๆนะครับผมไปฟังเรื่องราวนี้ดีกว่าครับว่าเขาคนนี้โดนอะไรมาบ้างน่าสงสารจริงๆไปฟังครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อวินนะครับ ผมอายุ ยี่สิบสอง ปี เรื่องของผมก็มีอยู่ว่าผมมาคบกับผู้หญิงอยู อยู่คนนึงรู้จักกันใน Facebook ครับเขาเป็นผู้หญิงหน้าตาแบบน่ารักมาก ผมเลยทักไปจีบเธอครับ จนเราได้มีโอกาสคุยกัน ผมรู้สึกจริงจังกับเขามากครับ เพราะเขาคือแฟนคนแรกของผม ค่อนข้างแบบตรงสเปคกับผมทุกอย่างเลยทั้งหน้าตานิสัย แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็เป็นคนขี้อ้อนด้วย ซึ่งผมก็ชอบคนขี้อ้อน เรียกได้ว่าแบบผมหลงเขาเต็มๆเลยครับ แต่ปัญหาของเขาคือเขามักจะมีปัญหาเรื่องเงินอยู่เสมอเลยครับ เท่าที่เขาเล่าให้ผมฟังนะครับ เขาบอกว่าเขาอยู่กับยายสองคน พ่อทิ้งเขาไปตั้งแต่เขายังเป็นเด็กอะครับ ก็มีแต่แม่แต่แม่ก็ไม่ค่อยได้สนใจครับทำงานอยู่ต่างจังหวัดไม่ยอมส่งเงินมาให้เขาเลย เขาก็เลยต้องดิ้นรนตัวเองอยู่เสมอครับ ผมสงสารเขานะครับ ผมพอมีให้เขา ผมก็ให้เขาได้ตลอดครับ ทุกเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะซื้อของขวัญและส่งไปให้เขา ที่ผ่านมาผมพยายามจะนัดเจอเขาหลายครั้งมาก แต่เขาก็บอกว่าเขาว่าไปไหนไม่ได้ ต้องดูแลยาย จะให้ผู้ชายมาบ้านก็กลัวว่า แบบยายเขาจะรับไม่ได้ครับ เพราะยายเขาแบบขอโทษนะครับ ยายเขาค่อนข้างหัวโบราณนะครับ ผมก็เข้าใจนะครับ ผมไม่อยากให้แฟนผมมาลำบากใจ ที่เป็นแบบนี้ทุกวันผมก็น่าจะมีความสุขมากกว่า ขนาดเวลาแบบเขาส่งรูปนั่นรูปนี้มา แล้วบอกว่าเขาอยากได้อะไรเงี้ยซื้อให้หน่อย ผมก็ซื้อให้นะครับ ถ้ามันไม่แพงมากจนผมไม่มีปัญญาซื้อ แต่เรียกได้ว่าแบบเกือบจะทุกอย่างเลยครับ ที่เขาขอมาแล้วผมตามใจเขามาตลอด แต่ที่หนักสุดก็คือเขาไม่มีตังค์จ่ายค่าเทอมเนี่ยครับ ผมก็ยอมรับครับว่าผมไม่มีงานทำเพราะกำลังเรียนอยู่รายได้ที่มีก็มาจากพ่อแม่ผมทั้งนั้นเลย ผมเลยไม่สามารถจ่ายให้เขาได้ครับ เขาได้ถามว่าผมมาพอมีเงินเก็บบ้างไหม เขาขอยืมก่อน เดี๋ยวถ้ามีเมื่อไหร่เขาจะหามาคืนให้ ค่าเทอมเขาประมาณสองหมื่นแปดนี่แหละครับผม ผมก็โอนไปด้วยความแบบสงสารนะครับ จนมีอยู่วันหนึ่งมีผู้ชายแปลกหน้าเนี่ยทักเข้ามาใน เฟซบุ๊ก ของผม แสดงตัวว่าเขาเป็นแบบแบบเป็น แฟนของแฟนผมอะครับ ผมก็ตกใจมากแต่ลึกๆก็ตั้งสติ แล้วคิดว่าแบบอาจจะมีใครมาแกล้งอยู่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย จนผมมีปากเสียงกับผู้ชายคนนั้นนะครับผ่านการแชทใน เฟซบุ๊ก เนี่ยแหละครับผมเขาก็เลยส่งรูปแต่งงานมาให้ผมดู ซึ่งในรูปเนี่ยเจ้าสาวก็คือเป็นแฟนผมเองนะครับ ในใจเองครับก็คิดว่าแบบเป็นรูปตัดต่อหรือเปล่า เป็นรูปที่แบบทำขึ้นมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมก็เลยตัดสินใจทักไปถามแฟนผมสิ่งที่ได้กลับมาก็คือแบบเขาเงียบไม่ตอบครับผมเขาอ่านแล้วเขาก็ไม่ยอมตอบ สามีของเขาเนี่ยครับก็เอารูปนะครับรูปผมไปโพสต์ประจานว่าผมมาแย่งแฟนชาวบ้านขนาดผู้หญิงเนี่ยไม่ตอบก็ยังตามราวีไม่เลิก ผมยอมรับนะครับว่าผมตามราวี แต่ที่แบบผมตามเนี่ยเพราะว่าผมอยากฟังความจริงจากปากแฟนของผมมากกว่า ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับทำไมแบบผู้ชายคนนี้ต้องมาโพสต์ประจานผม ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงผมจะผมทำอะไรผิดนะครับ ผมถูกหลอกนะ แต่ทำไมคนที่สังคมประณามมากลายเป็นผม ผมรู้สึกโมโหมากนะครับปนกับความสงสัยด้วย ว่าแบบทำไมต้องเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ขึ้น คร ผมแล้วผมว่าควรทำยังไงดี ทั้งกับตัวแฟนคนนี้แล้วก็มีกฎหมายอะไรที่เอาผิดคนในรูปไปโพสต์ประจานผมได้บ้าง และที่สำคัญนะครับ คือเงินที่เขายืมผมไป มีวิธีไหนที่ผมจะเอาเงินมาคืนได้บ้างครับ
ฟังเรื่องนี้แล้วผมจะบอกงี้ฮะ คือสิ่งที่เขาอยากรู้ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับกฎหมายหมดเลยนะ
โอ้เรื่อง โอ้เรื่องเรื่องนี้
พี่กบล
รู้สึกจะมีกฎหมายเกี่ยวข้องหลายเรื่องเลยนะครับ
เออ
เออนะ
เอาเรื่องเรื่องไหนก่อน
เดี๋ยวนะ ผมผมจะบอกว่าคือพอฟังเขาแล้วเนี่ยคือสิ่งหนึ่งเลยที่กว้างๆเลยนะฮะแล้วก็อยากจะบอกไว้ตรงนี้ก็คือคือเราอย่าไว้ใจโซเชียลมากขนาดนั้นเนี่ยวันนี้เรายังไม่ได้เคยเจอหน้ากันเลยเรายังไม่เคยได้แบบ
อืม
รู้จักครอบครัวเขาเลยเรายังไม่เคยรู้ภูมิหลังชีวิตเขาเลยแต่วันนี้เรามั่นใจว่าเรียกเขาว่าแฟนได้เออเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่สะท้อน บางอย่างของการใช้โลกโซเชียลแล้วรู้สึกว่าเราไว้ใจโซเชียลมากเกินไป
ใช่
ครับ
นะครับทีนี้พี่เกิดผลครับเอาต้องแยกเป็นเรื่องๆแล้วมั้งครับนะฮะเออมีทั้งเรื่องแบบอ่าผู้หญิงมาหลอกเงินอ่ะเรื่อง
โอ้โหหลายเรื่องเลยครับ ครับ
อ่า
เคสหนึ่งผู้ชายมาขู่มีปากเสียงทะเลาะกันกับผู้ชาย
อืม
ผู้ชายเอาไปประจานโอ้โหมีหลายเรื่องเลยนะฮะนะครับแล้วสุดท้ายอยากรู้ย้อนกลับไปด้วยว่าผมจะได้เงินคืนไหม
ครับครับ
อ่
ครับที่เขาเอา
อ่า
า
ไปเนี่ยโอ้โห
โอเคเอาเรื่องแรกก่อนเนาะเรื่องที่ผู้หญิงมาหลอกเนี่ยมันมีคาบเกี่ยวกันนะครับ
อืม อืม
มันคาบเกี่ยวคำว่าถูกหลอกลวงกับการให้โดยเสน่หา
เอ
อ่า
กับการยืมเงินมันสามเรื่องแล้วนะครับ
า อ่า
ถูกหลอกลวงให้โดยเสน่หาและยืมเงิน
อืม
เอาเรื่องยืมเงินก่อนมันง่ายที่สุด
อืมอืม
ยืมเงินเนี่ยกฎหมายบังคับไว้เลยนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราห้าร้อยสี่สิบสามบอกว่า
อืม
ถ้ายืมเงินต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้ยืมเป็นสำคัญ หมายถึงว่าผู้หญิงยืมต้องลงลายมือชื่อผู้หญิง
อืม
แต่มันมีพรบเรื่องธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์บอกว่าถ้ามีหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ใช้ได้เช่นมีแชทมีข้อความ
อืม
มีแชทมายืมอืม
มี อ่ามายืมกันแต่การยืมเงินกันมันก็มีเงื่อนไขตามกฎหมายอีกว่าการการการยืมเงินกันเนี่ย ถ้ามีเงื่อนไขจะยืมเงินนะครับถ้ามีหลักฐานเป็นหนังสือเนี่ยต้องกู้ยืมตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไป
อ่า
ถ้าไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือฟ้องร้องกันไม่ได้สิ่งแรกนะครับแต่การแชทยืมเงินกันเนี่ยถ้ายืมด้วยปากเปล่าฟ้องไม่ได้เลยนะครับแต่แชทยืมเงินก็ถือว่าเป็นหลักฐานเป็นหนังสืออย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ถึงไม่ได้ลงลายมือชื่อแต่เป็นการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ ปัญหามันคือกรณีของน้องคนนี้ โพสต์ตอบพูดตอบไปอีกว่า ผู้หญิงมีเงื่อนไขว่ามีเมื่อไหร่จะคืน คำว่ามีเมื่อไหร่จะคืนเนี่ยในทางกฎหมายถือว่าเป็นเงื่อนไขสุดแต่ใจของลูกหนี้
อื ม
โอ
เป็นเป็นเงื่อนไขสุดแต่ใจของลูกหนี้อันเนี้ยใช้บังคับไม่ได้เท่ากับไม่มีสัญญายืม
้
คือถ้าเราตกเขาพูดมาว่าเดี๋ยวถ้ามีเมื่อไหร่มาใช้คืนแล้วเรายินยอมให้เขา
ใช่ครับถือว่าถือว่าเงื่อนไขฉบับเงื่อนไขแบบนี้เป็นเงื่อนไขสุดแต่ใจของลูกหนี้ไม่สามารถบังคับได้
โอ้โห โอ้โห
เมื่อบังคับไม่ได้คุณฟ้องร้องเขาไม่ได้
อ๋อ
วายตายแล้ว วายตายแล้วสะท้อนใจหลายคนด้วย
หลายคนด้วย
เฮ้ยพี่เดี๋ยวมีเมื่อไหร่ก็คืนก็ได้เออ
ถ้ามีสัญญาแบบนี้เขาเรียกว่าสุดแต่ใจของลูกหนี้ถ้าสุดแต่ใจของลูกหนี้แบบนี้นะครับ
เออ
เออ
ฟ้องร้องบังคับไม่ได้
เออ
เพราะถ้าฟ้องร้องศาลก็บังคับเขาไม่ได้เหมือนกันก็เงื่อนไขมันก็บอกอยู่แล้วว่า
เออ
เมื่อไหร่จะคืน
ว่าแล้วมีเมื่อไหร่
เมื่อไหร่มีเขาจึงจะคืนแล้วเมื่อไหร่เขาจะมี
เออ
เดี๋ยวนะคนที่ดูอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับผมขอนะครับกราบตรงนี้ไม่ใช่ว่าเอาไปฟัง
เราไปทำตามอืม
แล้วเอาเอาไปเออเอาไปเป็นเงื่อนไขที่แบบเราจะไปทำอย่างนี้คนอื่นคืออย่างน้อยไม่ผิดกฎหมายแต่บาปนะครับเออ
อ่ะอันนี้เป็นเรื่องของการกู้ยืมนะครับหลักกฎหมายก็บอกว่าต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือหรือมีข้อความการสนทนาแต่เงื่อนไขการคืนเงินจะต้องปรากฏชัดเจนถ้าไม่มีข้อตกลงไว้เป็นอย่างอื่นก็คือเมื่อทวงถาม
เรื่องยืมเงินอืม อืม อืม
แต่ถ้ามีเงื่อนไขบอกว่ามีเมื่อไหร่จะคืนสัญญานั้นบังคับไม่ได้ฟ้องไม่ได้สูญเงินเปล่า
อืม อืม อืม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 
อันต่อมาถ้ามีเวลาจะคุยต่อนะครับอันต่อมาเป็นเรื่องของการ
<laughs>
ถูกหลอก
หลอกหลอกให้เอา
ถ้าผู้หญิงคนนี้ตั้งใจที่จะหลอกเงินบังเอิญมันคาบเกี่ยวคำว่ายืมก็เลยเหมือนจะไม่ได้หลอก
อืม ครับ
แต่ถ้าบอกว่า พ่อป่วยไม่มีสามีแม่ป่วยยายป่วยต้องการใช้เงินอันเนี้ยทั้งทั้งที่ไม่มีข้อมูลตรงนั้นเลยอาจจะเป็นเรื่องการหลอกลวงก็ได้
อืม
อย่างที่เป็นข่าวเห็นบ่อยใช่ไหมครับบอกไม่มีสามีจะแต่งงานแล้วหลอกสินสอดแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้ทั้งทั้งที่มีสามีอยู่แล้วแบบนี้เป็นการฉ้อโกง
มีอยู่แล้ว หลอกแน่
เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยสี่สิบเอ็ดเป็นการปกปิดข้อความจริงที่คนบอกให้แจ้ง
ๆอืม
นั่นในขณะเดียวกันการฉ้อโกงหรือหลอกลวงแบบนี้มันไปคาบเกี่ยวกับการให้โดยเสน่หา
อืม
อืม
ถ้าผู้หญิงไม่มีสามีมาก่อนจริงๆแต่แค่จะหลอกผู้ชายให้ผู้ชายเปย์ให้ผู้ชายเลี้ยงอาจจะเป็นเรื่องของการให้โดยเสน่หาก็ได้
อ่า เสน่หา
เมื่อเป็นการให้โดยเสน่หาพอผิดหวังพอรักคุดพอผิดหวังในความรักจะเอาเงินคืน
เออ ก็จะมาเอาคืนเออ
แบบนี้คืนไม่ได้
ไม่ได้
แต่คืนให้คืนได้ก็ต่อเมื่อผู้หญิงในเราคุณไม่เลี้ยงดูคุณท่านเองแล้วเขาจะไปเลี้ยงดูคุณเรื่องอะไร
<laughs> เพราะฉะนั้นนี่แหละฮะ ฟังแล้วรู้แล้วเก็บไว้ในใจแล้วเจอคนที่รักบอกเขานะครับว่าอย่าพลาดเออนะฮะนี่คือเรื่องสำคัญนะครับแต่ว่าในกรณีของการเยียวยาหัวใจผมว่าคนนี้ก็ต้องการอยู่เหมือนกัน
ครับ
อืม
นะฮะเพราะว่าถูกกระทำซ้ำซ้อนซ้อนเงื่อนถูกจากหลายคนด้วย
ผมว่าพอฟังข้อกฎหมายแล้วอาจจะเยียวยาหัวใจมากกว่าเดิม
<laughs> หรือหรือช็อกไปแล้วนะครับเพราะว่ามีบอกว่าเออเดี๋ยวมีเมื่อไหร่จะมาคืนอันนี้ช็อกไปแล้วนะฮะ
ครับ นี่เราพูดหลักกฎหมายนะเราไม่ได้ไปบูลลี่เหมือน
อืม
หรือซ้ำเติมใครนะครับเพราะว่าฟังแล้วเป็นเป็นความรู้เพื่อเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในวันข้างหน้า
เออ เออ นะแล้วก็ เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่นๆด้วยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นดีมากๆตรงนี้นะฮะแต่ว่าคือในแง่ข้อกฎหมายแล้วผมให้กำลังใจก่อนอะไรที่มันผิดไปแล้วพลาดไปแล้วเนี่ยนะฮะอย่าไป
ครับ
คือเขาเรียกว่าอย่าไปลื้อฟื้นอย่าพยายามตอบโต้อย่าพยายามอะไรเพราะไม่งั้นจะกลายเป็นความผิดคนละกรรม
ครับ ครับถูกต้องครับ
นะฮะเหมือนที่ฟังมาทุกครั้งเลยเป็นอย่างนี้จริงๆคือเราลงมือทำอะไรไปก็แล้วแต่ถือว่าเป็นเรื่องอีกกรรมหนึ่งนะ
ใช่ครับถูกต้อง
นะครับเพราะฉะนั้นระวังตรงนี้ให้ดีนะครับนะส่วนช่วงหน้านะครับเดี๋ยวมาช่วยเยียวยาหัวใจนะฮะเขาคนนี้ผมเชื่อว่า เรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับคนเดียวคนที่ดูอยู่ตอนนี้หลายคนอาจเคยถูกทำแบบนี้ เยียวยาหัวใจอย่างไรช่วงหน้าฟังจากปากพี่หมอท็อปใน Stop Bullying หยุดเหยียดไม่เกลียดกันครับ กลับมาใน Stop Bullying หยุดเหยียดไม่เกลียดกันครับ วันนี้ฟังข้อกฎหมายแล้วรู้สึกเลยนะครับว่า เฮ้ย มันไม่ได้แค่เรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีกัน การหลอกลวงกันหรืออะไรเงี้ยเกิดขึ้นใกล้ตัวเรามากจริงๆนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ฮะเรื่องของอาน้องคนนี้เนี่ยให้กำลังใจเขาก่อนนะเพราะว่า
อืม
ข้อกฎหมายพอฟังมาแล้ว ผมว่าหลายอย่างมันหลวมตัวไปแล้วอ่ะ
อืม
มันมันมันพลาดไปแล้วอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นทำใจดีๆ
ครับ
อ่ะ
ทำใจดีๆตั้งสติตั้งสติ
ต้องต้องตั้งสติก่อนต้องบอกผู้ฟังว่าตั้งสติก่อนเพราะว่าอย่างเมื่อกี้คุณคุณแจ็คช็อกไปแล้วหนึ่งรอบนะครับว่าจริงๆเราก็อยากรู้ว่าพอมีข้อกฎหมายเนี่ยเราจะได้ต่อไปเราจะได้ทำอะไรระระระวังขึ้นแต่ว่าเคสเนี้ยแน่นอนพูดมาอย่างเงี้ยหมอคิดว่าคือมันหลายอารมณ์มากเลยอะเสียใจด้วยเจ็บใจด้วยรู้สึกเหมือน
อืม ครับ อืม อื้อฮือ
ถูกหักหลังด้วยมันมีความโกรธมันสารพัดอารมณ์เลยแต่ว่า
ถูกหักหลังหลอกลวง อืม
เราคงต้องแยกเป็นเรื่องๆนะครับสิ่งแล้วที่มันเกิดขึ้นไปแล้วอันนั้นน่ะมันก็อาจจะต้องมามาคุยกันว่าทำยังไงไม่ให้เกิดความรุนแรงต่อ
ครับ อืม
เพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้ายังเป็นความรุนแรงต่อปัญหาเนี่ยอย่างอย่างที่พี่เกิดผลบอกว่า
อืม
เราเองอาจจะกลายเป็นคนที่
ครับ
อยู่ในขบวนการของความรุนแรงหรือเกิดปัญหาทางกฎหมายต่ออีกนะครับดังนั้นตอนแรกเนี่ยคงต้องเริ่มตั้งสติอาจจะต้องมองหาข้อดีในในยามที่มันเป็นยามยากก่อนเพราะตอนนี้ถ้าเรามองว่าทุกอย่างโอ้โหมันยากไปหมดมันมืดไปหมดเราก็จะรู้สึกมองอะไรไม่เห็นนะครับมันก็จะถูกอารมณ์ทุกอย่างเนี่ยมันครอบงำ
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าจริงๆมันมีข้อดีบางอย่างอย่างเช่นดีดีนะที่รู้ก่อนเขาแต่งอ่ะ
อืม
ไม่ใช่เขาแต่งแล้วก็มีลูกขึ้นมาแล้วโอ้โหแล้ว
อ๋อ ผูกพันกันไปอีกเยอะแยะมากมาย
ไปกันใหญ่ หรือถ้าเสียจำนวนนี้
อืม
เราไม่รู้ถ้าไปรู้ทีหลังเราเสียมากกว่าอีกสองเท่าสามเท่าเราอาจจะรับไม่ได้นะครับแล้วตอนนี้หมอคิดว่าถ้าถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้ว
อืม อืม อืม
มองในแง่ดีก่อนว่าจริงๆแล้วเราเรารู้ตั้งแต่ตอนนี้เจ็บน้อยกว่าถ้ารู้ในอนาคตเสียเงินน้อยกว่าถ้ารู้ในอนาคตนะครับแล้วหมอคิดว่าบางทีเนี่ยถ้าตรงเนี้ยเราคิดว่าเงินมันอาจจะต้องมันให้ไปแล้วอะเราเราก็คิดซะว่ามันก็ให้ในสิ่งเวลาที่มันมันเป็นช่วงเวลาที่ดีๆไปเพราะถ้าเราไม่รู้เรื่องนี้เราอาจจะไม่ได้อยากจะเสียดายเงินก้อนนั้นก็ได้แต่พอเรารู้เรื่องนี้มันมีความโกรธความอะไรเข้ามาบวกด้วยแต่คิดว่าดีที่สุดตอนนี้เราเจ็บจากคนอื่นแล้วเราอย่าทำให้ตัวเองเจ็บต่อ
อืม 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 อืมๆ อืม อย่าไปซ้ำความรู้สึกของตัวเอง
ใช่เพราะถ้าเราอยู่วงวนของความรู้สึกแย่ความโกรธเนี่ย
ครับ
คนที่โดนทำร้ายไปเรื่อยๆคือตัวเราเองนะครับ
ใช่เพราะว่าอีกคนหนึ่งเขาก็ไปแล้ว เขาเอาเงินเราไปแล้ว มีความสุขแล้ว เขาไม่ได้มารับรู้อะไรกับเราด้วยอืม
อ่า ใช่แล้วหมอว่าต้องตั้งสติแต่ทีนี้เรื่องอย่างเงี้ยบางทีเข้าใจเลยจริงๆว่าบางทีเนี่ยมันพูดกับคนอื่นลำบากมากเพราะบางทีก็อายเขาหรือจะรู้สึกแย่แบบกลัวโดนซ้ำเติม
ครับ อา อืม อืม
อันนี้แนะนำเลยว่าจริงๆอ่ะมันคงจะต้องลงไปลึกเพราะว่าฟังดูคงมีรายละเอียดอีกเยอะแล้วถ้า
ครับ
อืม
เกิดเป็นคนที่โดนอ่ะมันขำไม่ออกแน่นอนมันช็อกแน่นอน
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ดังนั้นหนึ่งสามสองสามนะครับสายด่วนกรมสุขภาพจิตโทรไปคุยเรื่องรายละเอียด
อืม
ถ้ามันโอเคไหมโอเคมันรู้สึกแย่ เราจะได้ลงรู้ว่าจะต้องช่วยยังไงในรายละเอียด
อืมอืม
ที่สำคัญหมอมี keyword อยู่สองอย่าง มีคำสำคัญอยู่สองอย่าง
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกอยากฆ่าตัวตาย
อืม
แต่ในกรณีนี้จะมีคำหนึ่งคืออยากทำร้ายเขาหรืออยากฆ่าเขาพวกเนี้ย
อืม
ไปหาหมอก่อนเลย
อืม
อย่ารอจนให้เราคุมอารมณ์ไม่ได้แล้วไปกระทำอะไรที่เราจะมาเสียใจมากกว่านี้อีกร้อยเท่าพันเท่าในอนาคต
อืม
ดังนั้นรีบหาหมอหาคนช่วยหาคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญช่วยเหลือให้จิตใจเราดีขึ้น
อืม อืม
การที่เราถูกทำไม่ดีไม่ไม่ใช่หมายความว่าเราต้องไปทำไม่ดีตามเขา
อืม
นะครับ ดังนั้นบางทีเขาทำไม่ดีเราอยู่ในความดีของเราหาคนช่วยเราจะได้ผ่านตรงนี้ไปได้ ไม่แน่หรอกอาจจะตรงนี้เดือนสามเดือนหกเดือนคุณอาจจะเจอคนที่ใช่มากกว่าก็ได้
เหมือนพี่หมอท็อปเขาบอกว่าเจอแซ่บกว่าเดิมเจอแบบเฮ้ยเจ๋งกว่าเดิมอย่างเงี้ยเอ
ถูก อ่า คน
อ
คนที่ปรึกษาหมอเจอแซ่บกว่าเดิมทางนั้นนะครับเออ
<laughs> นะเพราะฉะนั้นเอาใจช่วยนะครับบอกเลยว่าชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอพี่ตูนเคยบอกผมไว้อย่างนี้
ใช่
อ๋อไม่ได้บอกผมคนเดียวครับบอกทุกคนในเพลง <laughs> นะเพราะฉะนั้นหนึ่งสามสองสามนี่ผมจะย้ำนะครับว่าแหมเดี๋ยวดูรายการเราก็คิดว่าคุยได้แต่เรื่องบูลลี่ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่
ทุกเรื่องเลยนะฮะและพี่หมอท็อปบอกชัดเจนมากนะครับถ้าเริ่มรู้สึกอยากฆ่าตัวตาย หรือเริ่มรู้สึกอยากฆ่าเขาให้ตาย
อ่า
อันนี้เป็นสัญญาณแล้วครับว่าคุณอาจจะต้องอยากได้คุยกับหมอจริง
ไม่ใช่อ่านละไปหาเลยไปหาเลยนะครับ
ไปหาจริงอ่าไปหาจริงนะฮะเอาละครับวันนี้นะเรื่องราวน่าสนใจมากนะครับย้ำนะครับทั้งเรื่องของฝั่งกฎหมายครับนะฮะดูข้อดูกฎหมายให้ดีดูเรื่องราวให้ดีถึงแม้ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบที่เราไว้ใจเขารักเขานะครับแต่ว่าเรื่องแบบนี้มันไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะครับรวมถึงเรื่องของการเยียวยาจิตใจด้วยวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับนะฮะท่านเป็นจิตแพทย์นะครับแล้วก็เป็นโฆษกกรมสุขภาพจิตด้วยนะครับพี่หมอท็อปครับขอบคุณมากคร
ครับ
ครับ
ับพี่เกิดผลวันนี้ตอบโชะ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 อยากรู้อะไรมากกว่านี้มาถามกันหลังไมค์ได้ขอบคุณมากครับพี่เกิดผลคร
ครับ
สัวัสดี
บ
ครับ
ครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับ Stop Bullying หยุดเหยียดไม่เกลียดกันนะครับทุกช่องทางโซเชียลคือช่องทางที่คุณคุยกับเราได้นะครับ Twitter Instagram Facebook ครับรวมถึงเปิดดูรายการของเราเติมอาหารสมองป้องกันตัวเองแบบนี้ครับนะฮะแล้วภัยบนโลกโซเชียลอาจจะมาไม่ถึงตัวคุณจริงๆนะครับผมนะอย่าลืมนะฮะเข้าไปที่ Facebook ของเรานะครับพูดคุยกันได้แล้วก็ติดตามเรานะครับผ่านทาง New สิบแปด วันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอใหม่คราวหน้ากับ Stop Bullying หยุดเหยียดไม่เกลียดกันวันนี้เราสามคนไปก่อนสวัสดีครับ
New สิบแปด